ปิดฉากมิตรเปิดฉากศัตรูครับ
ครับความเป็นมิตรที่กอดคอกันนะตั้งแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนยันหลังเลือกตั้งแล้วหวานแหววอะแบบพี่โอว่าเนี่ย
<laughs> มาอีกแล้วดวงใจมา
กลายเป็นศัตรูที่วันนี้มองหน้ากันไม่ติด
ศัตรูทางการเมืองเลยนะ
แน่นอน
โอ้โหเหมือนอยู่คนละฝั่งเลยนะ
นี่ศัตรูในฉากหน้าไม่พอนะ
ครับ
ครับ
ศัตรูที่รุนแรงที่สุดตอนนี้และเพื่อไทยกำลังตั้งรับอยู่ครับ
ครับ
นั่นคือปฏิบัติการอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียที่สกรัมเพื่อไทยไม่หยุดหย่อนเลย
แล้วเพื่อไทยก็สวนเหมือนกันนะ
สวนแต่สู้ไม่ได้ตอนนี้
สาวกเพื่อไทยก็สวน พลังเหรอพลังในโซเชียลเหรอ
พลังในการปฏิบัติการเนี่ยคุณดูคุณบอกเองว่าคุณเศรษฐายังถูกแฮ็กเลย
เออนะ
ครับ
เออจริงนะ
คุณดูดิแล้วปฏิบัติการตัวนี้ใน
แต่
TikTok นะ
พี่โอตอนนี้ไม่ใช่แค่โซเชียลนะ
โอ้โหกระชอนหมดเลย
on ground เนี่ย
ของเก่าอ่ะ
เดินขบวนไปเผาเผาอยู่
เออใช่ใช่ทั้ง
ใช่
นะ
ในสภาสิ่งหนึ่งที่เราเห็น
ครับ
อันนี้ยังคงอยู่นะ ในสภาเมื่อวันศุกร์ วันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยชลน่านศรีแก้วพยายามสนับสนุนแนวทางของก้าวไกล
ครับ
แต่ไม่ทำให้รอยแยกของความบาดหมาง ลดลงเลย
โอ้
โอ้ลดไปแล้วและ
ตอนนี้ก็บอกว่าตลอดไปไม่มีจริง
อ๋อแล้วดูวันนี้วันที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะ
ครับ
ปฏิบัติการของประธานสภาเนี่ยนะ
เออนี่ชัด อันนี้ชัดเลยนะ
ในการ drop
โอ้
ก้าวไกลไม่ให้เสนอกฎหมาย
ไม่ให้เสนอ
คุณชัยธวัฒน์คุณรังสิมันต์โรมต้องมาแถลงอัดประธานเลยนะถูกและประธานคนนี้ก้าวไกลโหวตได้ด้วยนะ
ถูกต้อง
โอ้อายุสั้นมาก
คือถ้าเขาย้อนดู
ครับ
26 ปีก่อนประวัติศาสตร์การเมืองอ่ะ เขาเขียนสัตยาบันนะ
นายชาติเหรอ
ที่จะสนับสนุนชาติเสร็จแล้วก็ฉีกกัน
นายชาติเหรอนายชาติเหรอ
ฉีกสัตยาบันก็ได้ครับ
เลย
แล้วทำไมมันถึงฉีกมันมาถึงจุดแตกหัก
จุดแตกหักแรกก็คือเรื่องชิงประธานสภาโอ้ตอนนั้นแบบหนักมากนะ
ครับ จบ แพ้เกมเพื่อไทย
ตอนนั้นแพ้เกมต้องถอยนะ
แพ้เกมเพื่อไทย
ขนาดแบบทุกคนทั้งคณะก้าวหน้าก็ต้องมาช่วยแบบอาจารย์ปิยบุตรก็เอาไม่อยู่
ครับ
นะครับ เพื่อไทยตอนนี้สสเรื่องกดดันเลยนะกดดันเนี่ย
อันนั้นตอนนั้นยุทธวิธีกดดันผ่านทางสส
จากอีสานนะ มีใครบ้างตอนนั้นตัวหลัก
ไม่ยอม
คุณอดิศรเพียงเกต
ประยุท ธ์สิริพานิช
ประยุทธ์
อดิศรเพียงเกตเปิดฉากหน้า
คือคุณประยุทธ์เนี่ยไม่ค่อยเห็นออกนะ
โอ้โหใน
อยู่ออกเคสเนี้ยก้าวไกลยอมต่อไปก็จะถอยแล้วก็ไฟเขียวยอมจำใจจำยอม
คุณเห็นปฏิบัติการวันศุกร์ไหมออกมาด่าประธานสภาครับที่ตัวเองเป็นคนเสนอครับ
ก็นั่นไง
นอกจากด่าแล้วเรียกร้องให้ประธานลาออกด้วย
ก็นั่น จากมิตรมาเป็นศัตรูทางการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่าก้าวไกลเนี่ยเริ่มทำหน้าที่ปฏิบัติการฝ่ายค้านแล้ว
ตอนนี้ค้านนะ
เริ่ม
ค้านทันที
ค้านทันทีเริ่มปฏิบัติการแล้ว
เขาทำหน้าที่ของเขาเลยเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าฝ่ายบริหารไม่มีใครรับเขาเลยเพราะฉะนั้นต้องใช้โอกาสในสภาสร้างสมพลังครับ
ครับใช่ไหม ใช่
ก็ก้าวไกลทำหน้าที่ในสภาก้าวหน้านอกสภา
มวลงานจับตาหลังจากนี้เลยครับหน้าที่ฝ่ายค้านก้าวไกลในสภาหน้าที่มวลชนนอกสภาก้าวหน้าลุยหนักแน่พื้นที่
แน่นอนครับ แน่นอนครับและตอนนี้สิ่งหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
ก้าวไกลเขากำลังสร้างสมพลังจากคนรุ่นใหม่ตอนนี้เปิดหลักสูตร
โอ้โห
อบรม
เยาวชนใช่ไหม
เยาวชนนี่คุณดูดิ
อบรมความคิด
นี่หลักสูตร
เพาะบ่ม ทางความคิดเพาะบ่มกำลังเพื่อ การสู้รบในคราวต่อไป
ชื่ออะไรนะ Academy
Progressive Academy
หลักสูตรเยาวชนก้าวหน้า
เห็นไหม คุณดูนะคุณดูนะ
ทำไมไม่ใช่ก้าวไกล ของก้าวไกลก้าวหน้า
เดี๋ยวมันจะผูกติดกันไป
อ๋อเออใช่ไหม
สร้างพลังจากคนเหล่านี้
คณะของ นอกนั้นก็ล่าสุดเมื่อวันไหน วันศุกร์ใช่ไหม ที่ธรรมศาสตร์
ครับ
หัวหน้าพรรคไปด้วย
หายป่วยแล้ว
หายป่วยแล้วไปแจวเรืออยู่
ไปศิษย์เก่า
ศิษย์เก่า
คณะพยาศาสตร์และการบัญชี
เออใช่ใช่
นะที่ธรรมศาสตร์เขาเรียกปฐมนิเทศ
ประตูประเทศเหรอ
ครับ
โอ้
โอ้โหนี่
ไปพูด
ครับ
น่าสนใจทีเดียวคุณพิธาเนี่ยเป็นซิมโบไปแล้วนะ
ครับ
ครับ
นั่นคุณลองดูสิที่เขาไปพูดอ่ะเขาสะเทือนกันทั้งธรรมศาสตร์นะ
ใช่ไหม
เพราะคำพูดบางประการของเขาอ่ะสะเทือนไปหมดอ่ะ สะเทือนไปถึงจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์
4 ปีของน้องๆ4 ปีของคุณกับ4 ปีของผมในสภาเนี่ยแตกต่างกันนะ
มีศิษย์เก่าธรรมศาสตร์บางคนออกมาต่อต้านเลยนะ
เหรอ
ใช่
ออกมาคัดค้านว่าไม่ควรเอาคุณพิธาไป
ไม่ควร ไม่เอาเขาไปได้แต่คำพูดเขาบางคำพูดนะครับมันสะท้อนไปถึงจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์
นั่นคือเกมลุกของก้าวไกลของคณะก้าวหน้าเกมตั้งรับมีอะไรบ้างพี่โอ
โอ้ตอนนี้เหรอ
เกมตั้งรับ
ตั้งรับพิธานะหนึ่ง
นี่เพียบเลย
ตอนนี้จะต้องคดีไง
ตกลงอะผมอะจะยังไงต่อไปเนี่ยผมพักการทำหน้าที่อยู่นะ
ครับ
คดีหุ้นสื่อผมอยู่ในมือ ของศาลนะ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วรับพอรับปั๊บเนี่ยเขาให้เรียกเอกสาร5 วันตอนนี้คุณพิธาส่งเอกสารหรือคำชี้แจงไปยัง หรือว่าขยาย
หรือขยายเวลา
ขยายระยะเวลาได้
ได้อีก2 รอบ
2 รอบคือ 15 15 เหรอ
นะ2 รอบ นะ15 15
ไอ้ปมนั้นไม่เป็นไรสู้กันได้ต่อมาเจอไอ้ปมหนึ่งม.112
ครับ
จากการหาเสียงของพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่
หรือไม่
อันนี้ศาลรัฐธรรมนูญรับไปแล้ว
รับไปแล้ว
กำลังอยู่ในระหว่างการหาข้อมูลเช่นกัน
โอ้ไอ้
อันนี้
นี้ถ้าไปถึงเนี้ยไอ้นี้อาการหนักถ้าไปถึงนี้
ครับ
โอ้
อันนี้ถ้าสมมุติว่าพิสูจน์ได้ว่าเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคขึ้นไปพูด
ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นการอะไรฮะล้มล้างการปกครอง
ล้มล้างการปกครองเนี่ย
อาจจะถึงเข้าข่ายยุบพรรคเพราะเป็นการกระทำของผู้บริหารพรรค
แล้วยุบพรรคแล้วตัวกรรมการบริหารพรรคโดนคดีอีกไหม
โดนก็โดนตัดสิทธิ์
ตัดสิทธิ์
โอ้ยข่าวนี้
นะ
นึกภาพไม่ออกเลย
แต่ตอนนี้ผมว่าปมนี้อาจจะก้าวไปไม่ถึงนะครับ
อันนั้นต่อมา
เรื่องอันนี้มาจากคดีหุ้นสื่อ
เรื่องที่
ถูกต้องครับ
กกต.ร้องก็ไปบอกว่า รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นเช่นไรแต่ยังไปสมัคร
อันนี้เนี่ยมันต่างกันกกต.
ผูกกับ
เนี่ย เห็นแล้วแล้วสั่งให้มีการสอบสวนตามมาตรา151ประเด็นที่พี่โอว่ารู้อยู่แล้วว่าคุณสมบัติ70นี่รับรองห้ามหันกันโดยตรงเลย
โอ้โห
คือระหว่างแดงกับส้มอีแออีแอทันทีเลยครับ
เพราะ 70ไม่มีลุงแล้วใช่ไหม
ไม่มีลุง
ถูก
ทั้งสองลุงอ่ะผม
ไม่มี
และ
ว่าไม่มี
ลุง
ร้ายกว่านั้นคู่นี้เคยสมรสกันมาด้วย <laughs> พอเกิดความแค้นขึ้นไปคุณคิดดูการเลือกตั้งรอบหน้าน่ะ
ครับ
คู่ชกที่หนักหน่วงที่สุด
นี่แหละเขาบอกแกนนำทั้งสองพรรคก็คุณพิธากับคุณอุ๊งอิ๊งนี่แหละ
ถ้าเป็นมวยไทยเขาเรียกมวยคู่เอก
มวยคู่เอกเลยนะถ้าคุณพิธาไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะ
ครับ
คู่นี้ก็จะเจอกันแน่นอน
ไม่เป็นไรคุณขอให้คุณพิธาถูกตัดสิทธิ์เนี่ยนะ
อยู่เบื้องหลังได้
ยังมีคนขึ้นมา
โอ้คนเพียบนะ
พี่ช้างพี่วีคุณเนี่ยโปรโมเตอร์มวยเนี่ยอีก4 ปีหรือว่าอีก3 ปีข้างหน้านะ
ครับ
แต่รอดูว่าดูเดือดแน่นอนคู่นี้
ดูเดือดนะแล้วก็วัยก็ใกล้เคียงกันนะนี่ 36 36 42 37 42
ครับอ่อนกว่า 37 37 กับ 42
นี่มวยนะมี2เพศ
ครับ
หนึ่งมวยฝั่งเนี้ยเป็นมวย fighter
ครับ
ฝั่งก้าวไกล fighter แน่นอนปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ เตะเวียนเหรอ
ฝั่งโน้นอ่ะ โอ้
ไม่
ฝั่งโน้นอ่ะเป็น
ฝั่งนี้ ต้องเป็นมวยซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์
มวยเชิงและเป็นมวยที่มีประสบการณ์เชี่ยวกรากโอ้โหน่าดูชมมาก
วันนี้มาฟังเวทีมวยกับคุณบักบันบุญเลิศ เพราะนั้นจากมิตรก้าวไกลเพื่อไทยที่หวังว่าจะเป็นรัฐบาลในฝันของคนหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ปิดฉากมิตรเปิดฉากศัตรูเรียบร้อยแล้วนะครับ